สวัสดีครับในช่วงนี้ผมกับคุณยกเยกก็ล่องใต้นะครับ เราผ่านนครปฐมมาแล้วเราก็มาถึงชุมทางหนองปลาดุกหนองปลาดุกนะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นชุมทางแต่เดิมนั้นครับรถไฟมาถึงตรงนี้แล้วก็จะมีทางรถไฟไปสุพรรณบุรีเป็นชุมทางไปทางด้านสุพรรณบุรีไปทางทิศเหนือนะครับ และอีกทางหนึ่งก็ไปทางด้านทิศใต้ก็ไปทางราชบุรีไปเพชรบุรีไปลงไปประจวบคีรีขันธ์ก็จะมีแค่นี้นะครับ ต่อมาในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองประเทศญี่ปุ่นกองทัพญี่ปุ่นขอผ่านประเทศไทยแล้วก็เริ่มสร้างนะครับเส้นทางรถไฟจากชุมทางหนองปลาดุกนี่แหละครับ ไปผ่านจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ไปทางด้านถึงนู่นเลยครับสถานีน้ำตกเป็นสถานี รถไฟสายมรณะนะครับสะพานข้ามแม่น้ำแควซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกันนะครับแต่ว่าจะเป็นอีกระยะหนึ่งนะครับตอนนี้เราไปใต้ก่อนนะครับ ที่ชุมทาง หนองปลาดุกนั้นนะครับก็เป็นชุมทางประวัติศาสตร์เขาก็จะมีการเอาไอ้ภาพประชาสัมพันธ์ป้องกันเหตุภัยเหตุร้ายจากการโดยสารรถยนต์มาติดเอาไว้ป้ายนี้ อายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลยนะครับแล้วตะแกรง ด้านหน้าจะมีการตะแกรงฉีกเหล็กฉีกเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับเป็นอยู่ในช่องจำหน่ายตั๋วนะครับ แล้วก็บริเวณสถานีก็มีร้านค้านะครับบรรจุอาหารด้วยหม้อหม้ออลูมิเนียมแบบโบราณเลยนะครับอ่าดีครับนะมีโต๊ะอย่างสบายๆเลยนะครับ ย้อนย้อนอดีตเลยนะครับหาร้านแบบนี้ไม่ไม่ได้แล้วนะครับแล้วมีต้นจามจุรีนะครับจากนั้นนะครับผมกับคุณแยกก็มาที่สถานีบ้านโป่ง สถานีบ้านโป่งนั้นเป็นอำเภออำเภอบ้านโป่งอำเภอบ้านโป่งอยู่กับแม่น้ำอยู่ติดกับฝั่งแม่น้ำบางปะกงโทษครับแม่น้ำแม่กลองทางด้านทิศตะวันออกนะครับผมก็พายเรือนะครับมานู่นเลยครับตั้งแต่แควน้อยนะครับต้องทองผาภูมิแควใหญ่ไปพายที่สังขะแล้วก็ต่อมายัง แล้วก็ยกยกเรือมาพายที่เขื่อนอ่าคุณคุณเขื่อนท่านานะครับแล้วก็ลงมาก็ผ่านครับผ่านบ้านโป่งออกไปนู่นเลยผ่านราชบุรีออกไปทางด้านแม่กลองไปถึงวัดปากสมุทรนะครับนี่ประมาณระยะทางก็น่าจะถึงสามร้อยกิโลเมตรครับไปพายเรือทั่วดูนะครับพายเรือทั่วไทยไปคนเดียวครับขับรถคนเดียวไปคนเดียวยกเรือคนเดียวนะครับไปตลอดเลยไม่มีใครช่วยเลยนะครับเอาละครับก็ไปดูได้เลยนะครับ เรามาถึงที่บ้านโป่งแล้วนะครับเป็น เป็นเป็นอำเภอใหญ่มากเลยครับอำเภอบ้านโป่งนะครับแล้วก็ถ้ามาทางรถยนต์แล้วก็มาถึงบ้านโป่งก่อนเฉียดเฉียดบ้านโป่งแล้วก็ออกไปทางด้านของกาญจนบุรีนะครับ จากบ้านโป่งนี้ลงไปทางด้านทิศใต้นะครับไปถึงทางด้านของโพธารามเนี่ยจะมีวัดสำคัญสำคัญเช่นวัดขนอมจะมีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านมีพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่นะและที่วัดม่วงก็มีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านนะฮะที่วัดม่วงนั้นก็ค่อนข้างจะเป็นดินแดนของผู้ดีนะครับผู้ดีก็คือผู้ที่มีอารยธรรมนะครับแล้วก็มีทำเป็นพิพิธภัณฑ์เอาไว้นะครับก็ ไปเที่ยวชมได้นะครับก็ประชาสัมพันธ์ผ่านสถานีรถไฟไปก่อนก็แล้วกันนะครับเนี่ยครับบ้านโป่งกำลังมีการจัดการในการสร้างสถานีใหม่อยู่นะครับส่วนสถานีเก่านั้นก็สวยงามนะครับและก็ยังเปิดใช้อยู่พอสถานีใหม่สร้างเสร็จสถานีเก่าก็คงจะต้อง หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ <laughs> นะครับจากนั้นนะครับเราก็มาถึงสถานีนครชุมสถานีนครชุมนั่นก็เป็นสถานีนะมีโอ่งแดงไหมเห็นโอ่งแดงซ้อนกันอยู่นะครับด้านล่างจะไม่แตกด้านบนแตกแล้ว ก็นี่แสดงว่าการรถไฟเนี่ยเขาก็ดูแลโอ่งอย่างดีเลยนะครับเนี่ยเป็นสมบัติที่สำคัญของสถานีรถไฟทั่วประเทศเลยนะครับตรงนี้เขามีการ ซ่อมสถานีใหม่ต้องมีการย้ายข้าวย้ายของนะครับก็เลยทำให้โอ่งมันแตกและการยกโอ่งนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับถ้าไม่มีความรู้มันแตกนะครับอ่านะครับคนรุ่นใหม่เจ้าที่รถไฟรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับไม่เป็นไรนะครับจากนั้นนะครับเราก็มาถึงสถานีคลองตะคด คลองตะคดนี้ก็จะอืม ใกล้ๆกับแม่น้ำแม่กลองเหมือนกันนะครับเป็นคลองตะคด เป็นสถานีที่ ที่มีการสร้างใหม่เหมือนกันนะครับแล้วก็สถานีเก่าก็ยังอยู่ นะครับต่อไปก็คงจะเป็นสถานีที่สวยงามอยู่สถานีหนึ่งครับ ชานชาลาก็ไม่ไม่ยาวนักไม่กว้างนักนะครับแต่ชานชาลาของสถานีสายใต้นั้นมันจะยกสูงขึ้นมานะครับพอยกสูงขึ้นมานี่แหละครับก็จะต้องมีการปรับปรุงปรับปรุงนะครับเรื่องของ ชานชาลาในส่วนของที่เป็นรถไฟต่อเชื่อมเข้ามาเวลาจะลงจะขึ้นยังไงท่านสังเกตไหมครับเวลาท่านลงจากรถไฟท่านเดินลงปั๊บลงมาข้างล่างแต่พอเป็นชานชาลาแบบเนี้ยมันไม่ใช่แล้วนะครับมันต้องเดินลักษณะของชานชาลาเนี่ยจะสูงระดับเดียวกับพื้นรถเลยนะครับ ก็คอยดูต่อไปนะครับว่าวิธีการของเขาเป็นยังไงก็วางแผนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาที่สถานีโพธารามเรามาคุณโยกเยกคุณโยกเยกก็อยู่แถวนี้นะครับอยู่แถวนี้แต่แต่คุณโยกเยกไม่เคยมาวิ่งแถวนี้นะครับไม่เคยมาวิ่งแถวนี้เพราะคุณแยกตอนคุณแยกเข้ามาในประเทศไทยนั้นเส้นทางนี้ยังอาจจะไม่มีก็ได้นะครับที่สถานีโพธารามก็เป็นสถานีหนึ่งครับ ที่มีการก่อสร้างและเป็นสถานีใหญ่ด้วยเพราะโพธารามเป็นอำเภอนะครับ และโพธารามเป็นอำเภอที่อยู่บริเวณอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ แม่กลองฝั่งเดียวกับบ้านโป่งคือฝั่งทางด้านทิศตะวันออกหรือฝั่งทางด้านซ้ายมือเมื่อเราหันหน้าไปทางด้านของ อ่าวไทยนะครับแล้วก็มีโรงเรียนนะครับแล้วก็มีภาพที่สวยงามมากเลยนะครับอยู่ด้านบนนะครับ นะครับแล้วก็มีธนาคารออมสินนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ใกล้กับแม่น้ำด้วยนะครับ สถานีโพธารามเนี่ยติดกับแม่น้ำเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้เอาภาพที่ใกล้ๆแม่น้ำมาให้ท่านชม ทางด้านแม่น้ำเขาจะสร้างเป็นเขื่อนเป็นตลาด เป็นตลาดอยู่ริมน้ำนะครับแล้วก็มีตลาด ตอนกลางคืนด้วยตอนเย็นๆด้วยนะครับผมก็มาพายเรือแล้วผมก็มาขึ้นที่เนี่ย มาแวะมาเวียนมาขึ้นรถไฟเนี่ยกลับไปทางด้านกาญจนบุรีก็ใช้รถไฟเนี่ยนะครับในการที่เราพายเรือมาจุดหนึ่งแล้วเราก็เอาเรือขึ้นแล้วเราก็นั่งรถไฟกลับไปไปเอารถเอารถมามารับเรือ ในช่วงของแม่น้ำแม่กลองก็เป็นอย่างนี้และช่วงของแม่น้ำน่านผมก็ทำอย่างนี้แม่น้ำน่านน่าจะสะดวกหน่อยนะครับเพราะว่าทางรถไฟนั้นค่อนข้างจะขนานกับแม่น้ำน่านไปเลยแต่ที่นี้อาจจะ เยอะกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีรถไฟนะครับสายธนบุรีประจวบคีรีขันธ์มาจอดรับส่งผู้โดยสารนะครับ สถานีรถไฟธนบุรีก็คือบางกอกน้อยนะครับเมื่อก่อนธนบุรีมาอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มาบางกอกน้อยนะครับเดี๋ยวนี้เขาเลยล่นมารวมกันแล้วนะครับวิ่งผ่านมาทางด้านของชุมทางอ่า ทางด้านของตลิ่งชันเข้ามาชุมทางหนองปลาดุกแล้วก็ออกมานี่เลยครับมาที่นี่และผมก็คุณยกแยกนะครับก็พากันมาที่สถานีเจ็ดเสมียนเจ็ดเสมียนนั้นก็จะมีโรงสีนะครับหลายโรงเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ละแต่ละโรงนั้นเขาก็บอกว่ามี มีมีขนาดใหญ่มากต้องใช้เสมียนเจ็ดคนเลยนะก็เป็นเจ็ดเสมียนนะครับ ที่เจ็ดเสมียนนี่ก็จะมีวัดเจ็ดเสมียนแล้วก็มีท่าน้ำมีตลาดเจ็ดเสมียนอยู่ริมแม่น้ำเจ็ดเสมียนเนี่ยก็อยู่ฝั่งเดียวกันกับ อำเภอบ้านโป่งอำเภอโพธารามเจ็ดเสมียนมันนั้นไม่ใช่อำเภอนะครับเป็นตำบลนะครับเวลาผมพายเรือมาเนี่ยผมก็พายมามาขึ้นที่เจ็ดเสมียนเนี่ยครับแล้วเวลาลงพายเรือต่อไปด้านล่างผมก็ลงจากเจ็ดเสมียนเนี่ยนะครับผ่านราชบุรีนะครับไปขึ้นในวัด วัดสันเจ้านะครับพาไปชมทางด้านหน้าหน่อยครับลงจากสถานีรถไฟแล้วไม่ถึงร้อยเมตรครับก็จะเป็นตลาดเจ็ดเสมียนหนึ่งร้อยสิบเก้าปีแต่ตอนนี้คงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีแล้วมั้งครับนะฮะเพราะป้ายนี้มันป้ายเก่าอะ แล้วก็ไปข้างด้านหน้าด้านหน้าจะเป็นแม่น้ำแม่กลองข้างหน้าสวยเลยนะครับนี่แหละครับถึงนึกถึงบรรยากาศที่ผมพายเรือมาลมเย็นๆนะครับล่องเรือไปเรื่อยๆนะครับพายไปเมื่อปีที่แล้วเองตอนที่พายก็อายุอายุอยู่ที่หกสิบเก้า เจ็ดสิบนะครับประมาณนั้นนะครับ แล้วตอนนี้ก็เจ็ดสิบสองนะครับ ก็จะจะเจ็ดสิบสองแล้วนะครับก็เลยมาถ่ายรูปรถไฟนะครับทั่วเที่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าจะเดินไม่ไหวนะครับ และสถานีสุดท้ายสำหรับ วันนี้คลิปนี้นะครับตอนนี้นะครับก็คือสถานีบ้านกล้วยเป็นสถานีที่ก่อนที่จะไปถึงสถานีราชบุรีจากสถานีบ้านกล้วยเนี่ยนะครับจะไปถึงสถานีราชบุรีนั้นจะต้องข้ามแม่น้ำแม่กลองนะครับตรงสะพานสะพานจุลจอมเกล้านะครับตรงค่ายทหารนะครับค่ายภาณุรังสีนะครับตรงกำแพงเมืองเก่าราชบุรี นะครับบ้านบุรีมีกำแพงนะครับกำแพงเมืองเก่าตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์รัชกาลที่สามท่านมาสร้างไว้นะครับเพื่อจะยันทัพพม่านะครับเอาตามดูได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ